สวัสดีค่ะทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ ตอนนี้ทีมงานอยู่กับแพทเม้งกาปากราสีป้ายอัคคีนะคะ แต่ว่าวันนี้ทีมงานก็จะมาเป็นผู้เล่นใหม่นะคะ ที่เราจะมาเริ่มตั้งแต่เดิน quest เข้าแปดสำนักใหญ่กันเลย แล้วก็เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นผู้เล่นใหม่ไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผู้เล่นใหม่ของเรานะคะ ที่เขาอยากจะเล่นด้วยตัวเองนะคะ ก็เริ่มมีคำถามมากมายเข้ามา ซึ่งทีมงานก็แบบ นะ ก็คือบางทีต้องบอกว่าบางทีก็บอกไม่ถูกว่าควรจะไปทำอะไรก่อนนะคะ เพราะว่าเกมนี้ของเรานะคะ มันเยอะเหลือเกิน แล้วก็ตอนนี้ทีมงานกำลังจะไปคารวะเจ้าหมู่ตึกบัณฑิตนะคะ ก็คือเจ้าสำนักของหมู่ตึกบัณฑิตเขาเนาะ คือต้องบอกว่าเกมเราเปิดมานานแล้ว แล้วก็ข้อมูลมันค่อนข้างเยอะมากๆ แบบว่าวันหนึ่งต้องทำอะไร วันหนึ่งมี quest อะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย แล้วคือตัวนี้ทีมงานไม่ใช่ตัว จี เอ็ม คืออันนี้ขออนุญาตใช้เอ่อน้ำทิพย์ขี่พายุได้ไหม เพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบนะ ระหว่างวิ่งมานะทีมงานฟังเพลงและทีมงานรู้สึกโศกมากเลย เพลงไม่รู้มันจะโศกไปไหน ถ้าหากเจ้าไม่สนใจเรื่องลาภยศ ก็จะไม่มีหนทางตั้งใจแน่ชัด แต่ถ้าหากเจ้าทำให้ตัวเองสยบได้สงบลงได้ ก็จะไม่มีทางเข้าใกล้ความจริงได้ข้าเลื่อมใสสำนักท่านมานานวันนี้จึงมาคารวะขอให้เจ้าสำนักยกโทษให้แก่ความวู่วามของข้าด้วย ถ้าทางท่านไม่ธรรมดาน่าจะเป็นคนมีการศึกษาไม่ทราบว่าสำนัก ไม่ทราบว่ามาสำนักเรามีเรื่องอะไรหรือ ขอบอกตามตรงข้าอยากเข้าร่วมสำนักของท่านเพื่อศึกษาวรยุทธ์แน่แล้วก็รับ quest ต่อได้เลยนะคะโปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วย <laughs> เจ้าจะเข้าหมู่ตึกก็ได้แต่หมู่ตึกบัณฑิตของเราเป็นสถานที่ที่มีความรู้และความชำนาญดนตรีเต้นรำว่าแต่เจ้ามีความสามารถด้านไหน แม้ว่าข้าจะเล่นดนตรีไม่สามไม่เก่งนักแต่สามารถแต่งบทกลอนได้ เอ่อได้ข่าวว่าเราเรียนพิณมาถูกไหมได้ข้าจะพิจารณาเจ้า บทกลอนหลักอรรถรสหินทองกลางใจขึ้นข้างห้องขึ้นกลางห้องยึดความถูกต้องเป็นอาจารย์นี่คือบทกลอนหรือนี่ทำไมฉันเข้าไม่ถึงข้ามีของจะให้เจ้าดูเฮ้ยได้อะไรมาอ๋ออืมโอ้ยกดผิดเมื่อกี้น่าจะได้เป็น item quest เฉยๆนะคะถ้าหากเจ้าอ๋อในสมัยถังได้สร้างวรยุทธ์มากมายใช้เพลงพิณมาเขียนเป็นวิชาอยากเรียนรู้ก็ต้องเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ถ่องแท้เขียนผิดนะคะ เจ้าเป็นลูกศิษย์ของนักสำนักเราแล้ว ต่อไปก็ร่วมศึกษาดนตรีและแต่งบทกลอนด้วยกันศิษย์ขอคารวะ อ่า ความจริงเรารับ quest ต่อได้นะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะว่าเรามี quest ซื่อเหมือนเป็น quest สำนักกำลังภายในนะคะ ซึ่งอันนี้ เอ่อ ต้องบอกว่าทีมงานเคย เอ่อ ทำคลิปแยกไปอันนึงแล้วใช่ไหมคะสำหรับการทำ quest นี้ แต่วันนี้เราก็จะมาทำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ทีมงานต้องขออนุญาตใช้น้ำทิพย์ขี่พายุนะคะ เพราะว่า เอ่อ การเดินเท้า อ่ะจริงๆผู้เล่นใหม่ก็ควรใช้นะคะ เพราะว่าการเดินเท้าในเมืองที่ใช้สัตว์ขี่ไม่ได้นี่มันเป็นอะไรที่แบบ นรกในใจนะคะ โอเค อันนี้เราก็จะเข้าไปทำ quest กันนะคะ โอเค
有事吗？
วิทยายุทธสำนักช่างลึกซึ้งต้องสอนเจ้าวิชากำลังภายในพื้นฐาน หลังจากสำนักของข้าแล้ววิชาเชื่อมทะลวงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรับคัมภีร์มา มาอีกแล้ว คือทีมงานไม่ชอบไอ้ระบบสอนเล่นอันนี้นี่แหละจริงๆ อ๋อ เป็นปราณของหมู่ตึกบัณฑิตนะคะ กำลังภายในเนาะ เพิ่มความเสียหายที่เกิดจากคุณสมบัติกระบวนท่าหยินอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการใช้ ไทเก๊ก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังใช้
想当年，哼。
เรียนวรยุทธ์เซี่ยงเซิงห้าแถวทั่วประเทศไม่มี เขาเขาใช้เป็นประเทศเหรอ ทั่วประเทศไม่มีวิทยายุทธที่แข็งแกร่งคำพูดนี้ท่านบอกแก่ข้า เจ้าคงสามารถช่วยเหลืออะไรได้ วรยุทธ์สำนักสำเร็จ โอเค ได้อะไรมาดูซิ อันนี้เขาจะ ให้เราฝึกการ ถ้าเกิดว่าที่ผู้เล่นเรียกกันก็คือการรำด้วยเงินบนใช่ไหม การรำด้วยเงินอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเงินล่างก่อนนะคะ เรา จะมีสูงสุดต่อวันอยู่นะคะ พอประมาณเนาะ
我正等着你呢。
อันนี้ก็จะได้รับเป็น skill กระบี่เดียวของหมู่ตึกมานะคะ คือทีมงานอ่ะชอบสับสนระหว่างหมู่ตึกบัณฑิตกับบูตึงเรื่องของเรื่องอ่ะ โอเค สวมใส่เรียบร้อย
浮萍漂泊，本无根，天涯游子
ฟังให้ดีอาจารย์เคยสอนว่ารากฐานการฝึกยุทธป้องกันเป็นหลักปกป้องร่างกายเป็นสำคัญแสดงกระบวนท่าตามหลังก็คือเน้นให้เน้นป้องกันนะคะก็คือดูแลร่างกายตัวเองก่อนแล้วก็เรื่องการโจมตีก็คือจะตามมาทีหลังนะคะเวลาต่อสู้จะได้ทำอย่างสุดความสามารถโอเคเจ้าลองไปฝึกฝีมือกับศิษย์พี่เพื่อเรียนรู้วิธีการป้องกันนะคะโอเคเดี๋ยวทีมงานต้อง
寻梦根。敢问尊姓？
ไปหาติงปี้หยุนนะคะ
勤修苦练，江湖中有我的立足之地。
เริ่มเลย เขาให้ใช้การปัดป้องนะการปัดป้องก็คือการที่ว่าเรากดคลิกขวาแล้วจะตั้งการ์ดเอาไว้นะคะอันนั้นคือการปัดป้องเนาะ
有何指教？
ต่อไปใช้กระบวนท่าทุรีควรนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็น skill ที่เขาแจกมาเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวทีมงานจะทำการเคลียร์พื้นที่ skill ตรงนี้ก่อนละกันขอบเขียวเป็น skill buff นะคะเมื่อปัดป้องสำเร็จมีโอกาสที่เป้าหมายจะเคลื่อนไหวยากลำบากมากขึ้นอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่ากับ เอ็น พี ซี มันก็จะดูยากหน่อยเนาะ
天大地大，哪里没有你我一展身手的地方？
โอเค
近来可好？
อันนี้เราก็ได้ skill มาเพิ่มนะคะสีฟ้าเป็นตัดการ์ดนะคะใครเรียง skill ยังไงทีมงานไม่รู้นะคะทีมงานเรียงตามระยะเวลา cooldown นะคะใช้การโจมตีทั่วไปโจมตีต่อเนื่อง
武林风起云涌，正是你我出头之时。
จนเซียนหยุนปัดป้องไม่ได้นะคะก็คือนี่เนี่ยก็คือตัดการ์ดเขานั่นเอง
想当年，哼。
ต่อไปนะคะใช้กระบวนท่าบุปผาไร้ถ้อยคำนะคะทำลายการปัดป้องเอา
武林风起云涌，
ใช้ไปแล้วนี่นะ
正是你我出头之时。
นี่แน่ไม่มีถูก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 บอกเราด้วยนี่แน่โอเค
敢问尊姓大名？
อันนี้คือเหมือนกับการเรียนรู้เอ่อการใช้ skill เบื้องต้นน่ะเนาะ คราวนี้ก็ได้ skill มาครบแล้วนะคะ ก็คือเรียกได้ว่า quest นี้ก็จะได้ปลาหนึ่งนะคะ กับ กับ skill ของสำนักมาอันหนึ่งเนาะ กับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร skill set หนึ่งอะใช่ไหม อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ดูอลังการ อ๋อเดี๋ยว skill แป๊บนึงนะกำลังอ่านอยู่ อ๋ออานุภาพกำลังภายในและฟื้นฟูความเร็วของเรานะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเราทำ quest ต่อไปกัน เจ้าลองปรับป้องกันโจมตีปกติของเฉินเฉินหลงเชียงก่อนเหรออ๋อ ก็คือเราอันนี้จะสอนใช้ ulti นะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าเราทำการตั้งการ์ดเอาไว้แล้วโดนศัตรูโจมตีโดยที่ไม่ตัดการ์ดเรา มันมีโอกาสที่ว่าเราจะเพิ่มโทสะได้อย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าลองดูมุมซ้ายบนนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าผู้เล่นคนไหนถ้าเกิดจะคุ้นชินกับคำว่าอย่าตีอัดการ์ด คุ้นๆไหมคะกับคำนี้ นั่นก็เพราะว่าการที่เราไปตีอัดการ์ดเขามันก็เหมือนกับว่าการที่เรา เพิ่มโทสะให้เขาอย่างรวดเร็วอย่างที่ทีมงานเคยชอบรีวิว skill นะคะแล้วก็ทีมงานจะใช้การตีอัดการ์ดเป็นการเพิ่มโทสะนะคะ โห จันทราในวารี skill อย่างเท่เลย skill กระบี่
勤修苦练，江湖终有我的立足之地。
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปรายงานกับ น่าจะเป็นเจ้าสำนักไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวทีมงานก็จะหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับ part สองของเราก็คือการไปเอา skill สำนักและปราณหนึ่งของสำนักนะคะ ก็คือขอให้ผู้เล่นอย่ามองข้าม quest ซือเหมินนะคะ เพราะว่า quest นี้มันค่อนข้างจะสำคัญกับตัวละครมากๆเนาะโอเคค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับการจำลองเป็นผู้เล่นนะคะ การจำลองตัวเองเป็นผู้เล่นใหม่นะคะ อย่าลืมไปกด subscribe Channel YouTube Monster Caster เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ